บังเอียดไม่อยากจะโม้เลยทุกคนดู หล่อทุกตัว หล่อทุกคู่ เดี๋ยวบังเอียดจะพาไปดูแม่พันธุ์นะทุกคน โอเค สวย แจ๋ว นี่ก็จะเป็นปลากัดป่านะครับ แม่พันธุ์นะครับ ที่สวยงามนะครับ สวยจริงๆ นะครับ บังเอียดไม่อยากจะโม้นะครับ
Sorry ass DJ.
โย่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด สำหรับคลิปนี้ทุกคน บังเอียดก็จะมาจัดโปรโมชั่นกล่องสุ่มให้สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ บอกเลยว่ารอบก่อนนู้นที่บังเอียดจัดกล่องสุ่มชุดใหญ่ไปนะครับ คนที่สั่งไปก็ดีใจนะครับ ได้สมหวังดังใจปรารถนาทุกคนนะครับ เพราะบังเอียดหล่อมาก มันก็เลยใส่ให้แบบเหมือนๆ กัน แบบไม่ให้ขาดทุนนะครับทุกคน สำหรับคนซื้อ แต่บังเอียดขาดทุน เพราะบังเอียดหล่อมากสวย ฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดจะมาจัดกล่องสุ่มแบบกลางๆ นะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ เพราะว่าถ้าเล็กเดี๋ยวได้น้อยน้องๆ ก็จะขาดทุน แต่ว่าถ้ากลางๆ นี่คือแบบจะได้แบบกำไร คนซื้อก็กำไร คนขายก็อยู่ได้นะครับ ไม่ได้กำไรอะไรมาก เพราะว่าปลามีน้อยไหม มีอยู่แค่นี้ ใครเร็วใครได้ ใครจัดก่อนส่งก่อนก็ได้ก่อนนะครับ มีสิทธิ์ได้ตามคาดหวังกันทุกคน เพราะบังเอียดจะจัดส่งให้แบบคัดเลือกนะครับ และก็ของบังเอียดจะเลือกเองไม่ได้ บังเอียดจะคัดส่งให้ทุกคนนะครับ หลายคนทักมาถามบังเอียดขอดูรูปหน่อย ขอดูนี่ ขอดูนั่นหน่อย บังเอียดไม่มีให้ดูนะ เพราะว่าถ้าบังเอียดถ่ายไว้ดูคือแบบปลานั้นไม่อยู่แล้วไงทุกคน บังเอียดจะให้ดูรูปยังไง แต่ว่าชุดใหม่ส่วนมากบังเอียดจะคัดส่งให้ FC สำหรับคนที่สั่งซื้อ ฉะนั้นคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมว่ากันในข้างในกล่องสุ่ม และราคายังไง เข้าไปดูในคลิป กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้ให้บังเอียด และอย่าลืมกด Subscribe ช่องบังเอียดเซียนปลากัด มาพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมเลยทุกคน มา ดูทุกคน ดูความสด ขนาดไม่เปิดอะไรนะทุกคน ดู ดูเอง กล่องสุ่มได้อย่างนี้แน่ แต่ว่าไม่รู้ได้ใครตัวนี้นะ บังเอียดก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวบังเอียดจะเปิดให้ดูแต่ละตัวนะทุกคน แต่ตัวนี้มันสดจริงทุกคนดู นี่ สุดยอดไปเลยครับตัวนี้ อื้อหือ อื้อหือ ทุกคนดู อื้อหือ แจ๋วมากทุกคน อื้อหือ โอ้โห อย่างหล่อทุกคนตัวนี้ อื้อหือ หล่อจริงๆ ทุกคน อยากได้มากเลยตัวนี้ สวย โอเคทุกคน กล่องสุ่มของบังเอียดก็จะอยู่ที่ราคา 200 บาท แต่ข้างในจะได้ปลากัด 3 ตัว แบบสุ่มนะครับทุกคน จะได้ปลากัดเกรด 100 เกรด 200 เกรด 300 และก็ตัวเมีย แต่ว่าสุ่มนะครับว่าใครจะได้เกรดไหนนะครับผม ใครได้เกรด 300 ก็บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ใครได้เกรด 100 ก็คุ้ม เกรด 200 ก็คุ้ม เพราะว่ามันมี 3 ตัวในกล่องเดียวนะครับ สุ่มนะครับ จะมีเพศผู้ผสมกับเพศเมียนะครับ ใครที่คาดหวังว่าจะได้สีอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะบังเอียดจะสุ่มสีแดง สีเขียว สีดำ ใครได้แบบไหนก็รีวิวมาให้บังเอียดได้นะครับ บังเอียดจะลงในช่อง TikTok บังเอียดเซียนปลากัด เดี๋ยวบังเอียดพาไปดูปลาที่มีอยู่ตอนนี้ ใครจะได้ตัวไหนก็ ลองสุ่มกันดูนะครับแล้วก็ทักรีวิวมาให้บังเอียดด้วยเดี๋ยวบังเอียดจะพาไปดูทีละคู่ทีละคู่กันเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้หล่อมากทุกคน ตัวนี้หล่อมากจริงๆทุกคนดูดูดูแค่เห็นกล้องเขาก็รำแล้วทุกคนดูทุกคน ดู นี่ไม่เปิดแขวด นี่เปิดแขวด แค่เห็นกล้องเขาก็ยืนหล่อแล้วทุกคนยังสวยตัวเลยตัวนี้บอกเลยทุกคน ถ้ามันจะสวยขนาดนี้เดี๋ยวบังเอียดเปิดให้มันดูคู่หน่อยก็แล้วกันว่ามันจะคู่มันจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวคู่มันจะสวยเหมือนมันไหมนะทุกคนเปิดแล้วนะครับตอนนี้มาดูว่าคู่มันจะสวยไหมนะ โอ้โหแต่ว่ามันนั้นสวยเดี๋ยวมาดูคู่ของมันว่าจะสวยไหมโอ้โห คู่ของมันก็ไม่ธรรมดานะทุกคนดูดูดู แต่ว่าปลาบังเอียดนี่ส่วนมากจะเป็นหางลายจุดนะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วบังเอียดอาจจะ มีเสียงดังนิดหน่อยนะครับเห็นไหมคู่ของมันตอนแรกนะครับสีไม่มีนะครับแต่พอว่าสักพักไปนะครับเห็นไหมสีมันออกแล้วทุกคน เห็นไหม สวย สวยทั้งคู่นะครับสวยคนละแบบนะครับคนละแหล่งกันนะทุกคน จะมีสาย สวยงามสายพัฒนาและก็สายพ่อพันธุ์นะครับ ดูสวยคู่นี้สวยจริงๆเดี๋ยวไปได้ดูจากคู่แรกกันดีกว่าทุกคนไป นี่มาดูคู่นี้กันทุกคน คู่นี้ทุกคนตัวนี้หางโคตรสวยทุกคน เสี้ยวประจันสีแดงนี่เต็มใหญ่มากทุกคน โอ้โหมาจากไหนวะตัวนี้ โอ้โหแต่ว่าสวยมากโอ้โหม่านล่างก็โคตรยาวทุกคนดู ดูดูทุกคนบังเอียดไม่รู้หาเหลี่ยมไหนดีเพราะว่ามันมีแสงอยู่ ปิดแฟลชเปิดแฟลชดีกว่าน้ำเงียบว่าหล่อกว่าแต่ว่ามีน้องๆบอกว่าถ้าว่าถ่ายให้มีไฟจากด้านบนมันจะสวยกว่านะ มาดูมาดูทุกคนนี่ความหล่อของคู่นี้ทุกคนโอ้โห คู่นี้หล่อคู่เลยหล่อแพ็คคู่เลยทุกคน สวยมาก ปลาทั้งหมดที่มีอยู่นี้นะครับบังเอียดจะใส่ในกล่องสุ่ม200 บาทนี้ นะครับใครได้ตัวไหนก็แล้วแต่โชคดีนะครับผมเพราะว่าบังเอียดจะ ให้ปลาที่เหลือนี้ไปเป็นอยู่ในกล่องสุ่มนี้หมดเลยนะครับ ใครสั่งก่อนนะครับก็มีสิทธิ์ได้ตัว สวยๆเพราะบังเอียดจะจัดตัวสวยๆให้สำหรับคนที่สั่งก่อนนะทุกคนดูทุกคน สุดยอดไปเลยครับคู่นี้ไม่ธรรมดาเห็นไหมแก้มทุกคนดู ยังหล่อทุกคน หล่อจัดตัวนี้บอกเลย มันเป็นปลาเพิ่งจับมานะทุกคน สวยมาก คู่นี้ก็ไม่ธรรมดาทุกคนสวยมากทุกคนดู โอ้โห บอกเลยว่าอย่างเกม ตอนนี้บังเอียดดูไม่ทันเลยนะไม่รู้ว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหนนะครับคู่นี้ก็สวยมากทุกคนดู โอ้โห คือสวยทุกคู่เลยทุกคน โอ้โหหล่อทุกคู่เลย โอ้โหตัวนี้อย่างเท่เลยทุกคนดู โอ้โหดู ดูทุกคน ความสวยงามของปลากัดป่านะครับปลากัดป่าใต้ทุกคนดู นี่นะครับเป็นปลากัดของบังเอียดทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหจับเองกับมือทุกตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวพอบังเอียดบอกว่าจับเองกับมือขี้ออกลาว FC บอกจับกับตะกร้านะครับโอเคจับกับตะกร้าก็ได้นะบางตัวก็จับกับมือนะครับ นี่ทุกคนสามคู่นี้ตอนนี้คือแบบเด่นเด่นมากเลยทุกคนดู นี่คู่นี้ แล้วก็นี่คู่นี้ โอ้โห แล้วก็คู่นี้ทุกคน ดู โอ้โห ยังหล่อ หล่อไม่ไหว เนี่ยจะไปอยู่ในกล่องสุ่มทุกคนหมดเลยนะครับ บังเอียดจะไม่คัดเกรดเลยนะครับรอบนี้จะแบบ คือแบบจะ หยิบสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับสำหรับคนที่สั่งกล่องสุ่ม 200 รอบนี้นะทุกคน นี่ทุกคน แล้วก็จะมีปลากัดนี่ด้วยนะทุกคน นี่ ปลากัดสีแดงด้วยนะทุกคน นี่บังเอียดจะเปิดให้ดูหมดเลย เห็นไหม แล้วก็มีนี่ด้วยทุกคนเห็นไหม มีนี่ด้วยเห็นไหม เนี่ยไม่อยากจะโม้เห็นไหมทุกคน มีนี่ด้วยเห็นไหมอยากได้ไหมล่ะ ใครอยากได้ก็สั่งกล่องสุ่มมาเลยนะครับ ติดไปแน่เลยนะครับ ใครโชคดีก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับเห็นไหมคุ้มมากเลยทุกคน ไม่คุ้มธรรมดานะครับ อาจจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ได้ อีกตัวหนึ่งไปเพราะว่ากล่องมันจะมี3ตัวนะครับทุกคน เห็นไหมทุกคนสวย นี่ทุกคนสวยมาก อีกตัวหนึ่งหมักเต็มที่เลยนะทุกคน โอ้โห หล่อมากทุกคน บอกเลยว่าหล่อมากหล่อสุดไปเลย นี่แล้วก็ดีนี่ทุกคนดู คู่นี้ โอ้โหแล้วนี่ทุกคน นี่ นี่คนแต่ว่า ตอนนี้คือแบบหล่อทุกตัวทุกคนดู เนี่ยไม่อยากจะโม้เลยทุกคนดูหล่อทุกตัวหล่อทุกคู่ คือแบบไม่รู้จะโชว์ตัวไหนดีแต่ว่าตัวนี้แบบมึงชอบมากเลยทุกคน นี่ ตัวนี้หล่อมากทุกคนดู แต่คู่นี้ก็ไม่ธรรมดา แต่ว่าตัวนี้สุดยอดนะทุกคนนะมึงเห็นว่านะ นี่ทุกคน นี่ คู่นี้ก็ไม่ธรรมดา คือแบบไม่รู้จะให้ดูคู่ไหนดีคือมันสวยทุกตัวทุกคน แต่ว่าในกล่องสุ่มนี้คือแบบปลาที่ถ่ายอยู่ทั้งหมดเลยนะ คือทุกคนไม่ต้องมาขอดูรูปปลาจากบังเอียดนะเข้ามาดูในคลิปที่บังเอียดรีวิวให้นะ แล้วก็คุณอาจจะได้ปลาที่อยู่ในคลิปนี้แต่ว่ามันเป็นปลาที่อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดนะที่บังเอียดส่งในกล่องสุ่ม คู่นี้ก็ไม่ธรรมดาทุกคน นี่ เจ๋ว เจ๋วมากเจ๋วทุกตัว คือแบบปลากัดป่าใต้อะมันอยู่ที่แสงด้วยนะทุกคนว่ามันจะเป็นสีอะไร ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีดำสีครามมรกตนะครับมันอยู่ที่แสงด้วยนะครับ นั่นแหละคือเป็นเอกลักษณ์ของปลากัดป่าใต้ ก็จะเป็นตัวนี้ที่เงียชอบมากเลยนะใครโชคดีก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับและบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนทุกคน ตอนนี้เขาก็หมาดแล้วนะเงียต้องไปละหมาดลาวนะครับยังมีจะรีวิวให้น้องดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นปลากัดป่ายักษ์แล้วก็ปลากัดป่ากระโดงแดงนะครับ กระโดงแดงมีไม่มากนะครับ ตัวนี้ก็สุดยอดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วก็นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ และก็นี่ทุกคนดู แต่ละตัวคือสุดทั้งนั้นทุกคน ของจริงครับ ปลากัดป่าบังเอียด และก็นี่คือช็อตเด็ดนะครับผม ปลากัดป่าน้ำดำนะครับผม นี่ แล้วก็นี่ทุกคน นี่ มันดูไม่ชัดนะ เพราะว่าบังเอียดเก็บไว้นะครับ จะทำพ่อพันธุ์นะครับ แต่บังเอียดจะเปิดใส่ไปในกล่องสุ่มนี้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ใครนะครับ ใครได้ก็จะดีใจไปแน่นอนนะครับ สุดยอดเลยนะครับ บอกเลยนะครับ คุ้มแน่นอนทุกคนดู ดูทุกคน ปลากัดป่าน้ำดำนะครับ ครบเครื่องเรื่องของปลากัด เพราะบังเอียดหล่อมากสวย คนนี้ทุกคน กระโดงแดงเป็นปลากัดป่าสีแดงนะครับ ทุกคนนี่ หลายคนบอกว่าลูกเชื้อ ดูที่แก้มด้วยนะครับ ดูที่แก้มด้วยนะครับ มันจะมีสีแดงนะครับ เป็นปลากัดป่าแก้มแดงของจริงนะครับ น้องๆ สวยมากเลยครับ นะทุกคน ก็จะอยู่ไปในกล่องสุ่มนี้ด้วยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวนี้จะพาไปดูแม่พันธุ์นะทุกคน โอเค สวย แจ๋ว นี่ก็จะเป็นปลากัดป่านะครับ แม่พันธุ์นะครับ ที่สวยงามนะครับ สวยจริงๆนะครับ บังเอียดไม่อยากจะโม้นะครับ คือแบบนี้คือสวยมากเลยครับ ดู สำหรับบังเอียดนะครับ สำหรับคนอื่นบังเอียดไม่แน่ใจนะครับ นี่ดู สวยทุกตัวนะครับ เป็นแก้มเขียวนะครับ นี่แม่พันธุ์ก็จะประมาณนี้ทุกคน หลายตัวอยู่นะ มันก็จะใส่ไปในกล่องสุ่มด้วยนะครับ นี่ทุกคน ใครอยากได้ก็จัดมาแบบรวดเร็วนะครับ เป็นจะได้ไปทุก คือแบบตัวเมียจะได้ไปทุกกล่องนะครับ แล้วก็ตัวผู้ก็จะได้ไปทุกกล่องนะครับ บังเอียดจะให้ไอ คือข้างในจะมีสามตัวนะครับ จะแล้วแต่ว่าจะเป็นเมียสองผู้หนึ่ง หรือว่าผู้หนึ่งเมียสองนะครับ ทุย หรือว่าผู้สองเมียหนึ่ง หรือว่าผู้หนึ่งเมียสอง เออ ใช่ บังเอียดถูกต้อง นี่ครับ เป็นปลากัดป่าที่บังเอียดโชว์อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ บังเอียดจะคัดส่งกล่องสุ่มให้สำหรับคนที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ใครช้าก็อดหมดนะครับ บังเอียดไม่ได้ขี้โม้นะครับ บังเอียดพูดจริง หมดชุดนี้ก็ต้องไปจับใหม่มาอีกนะครับ บังเอียดว่าจัดกล่องสุ่มให้น้องๆนี่คือแบบเป็นการตอบแทนนะครับ FC ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าแจกนี่คือไม่พอนะครับ เพราะว่าคนขอเยอะนะครับ บังเอียดก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ให้อยู่ได้ทั้งคนขายและคนซื้อ เพราะบังเอียดหล่อมากสวย ฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดว่าใครที่ว่าอยากได้ปลากัดจริงๆนะครับ ไม่ต้องถามหารูปจากบังเอียด เข้ามาดูในคลิปแล้วชอบแบบไหน ทักบอกบังเอียด บังเอียดจะจัดให้แน่นอน เพราะบังเอียดหล่อมากสวย ฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดขอตัวลาไปก่อน ใครสั่งก่อนได้ก่อนนะผม สนใจทักเฟซบังเอียดเซียนปลากัด ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ใครอย่าลืมซับสไครบ์ แล้วผมบังเอียดเซียนปลากัดได้มาใน EP หน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ